สวัสดีครับ อยู่กันมืดเลยวันนี้ Toyota Fortuner นะฮะ ติดตั้งฟิล์มรอบคันพร้อมกับติดตั้งจอ Android พร้อมกล้องบันทึกหน้านะครับ แล้วก็ พร้อมกล้องถอยหลังฮะ ตัวนี้เป็นกล้องถอยนะฮะแบบฝังเลย เก็บงานเรียบร้อยเนียนๆแบบนี้ฮะ มาดูฮะ กล้องบันทึกหน้าระบบ Android เป็นยังไง นี่ครับ กล้องบันทึกหน้าระบบ Android อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะเล็กๆนี่นะฮะ แสดงผลผ่านนี่ครับ หน้าจอ Android นะฮะอันนี้ติดตั้งหน้าจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เป็นหน้าจอ Android ขนาด 7 นิ้วนะฮะ เต็มขอบเลยนะเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นของ Toyota โดยตรงเลยนะฮะจะเต็มขอบแบบนี้ ถ้าเป็นตัวถูกนะหน้าจอ 7 นิ้วจะมีแค่นี้นะฮะแล้วด้านข้างจะเป็นไม้ติ่มนะครับ อันนี้พอเราเปิดไฟหรี่จะเห็น พวกปุ่มนะฮะที่ใช้งาน นี้แสดงผลกล้องหน้าอยู่นะครับ เป็นกล้องบันทึกระบบ Android นะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างเข้าเกียร์ถอยฮะ พอเข้าเกียร์ถอยภาพตัดนะครับ เป็นกล้องถอยนะครับ มีเส้นกะระยะแบบนี้คมชัดนะครับ หน้าจอเป็น Capacitive RAM 2 ROM 32 เวอร์ชัน10 นะฮะ ควบคุมระบบ control พวงมาลัยภายในตัวรถได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเข้าหน้าจอหลักนะครับ แล้วก็เข้าหน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ ปล่อยสัญญาณ Hotspot นะครับ เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต นะครับ ก็จะสามารถที่จะเข้า YouTube นะครับ เข้า Play Store ได้นะครับ ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มไว้ด้วยนะครับ มีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวลองเปิดเพลงดูครับ ลองดูสักคลิปหนึ่งครับ คลิปในช่องได้เลยครับ สามารถเบาเสียงเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยนะฮะ โดยที่ระบบของเดิมตัวรถใช้งานได้เหมือนเดิมครับ เร็วช้าอยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ งานใหม่ๆอัปเดตทุกวันฮะ มีการโฆษณาด้วยนะฮะ โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับผู้สนับสนุนรายการนะ เป็นสปอนเซอร์หลักเลยนะฮะ ในส่วนของ Toyota ครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ดุดัน
เนี่ยฮะเบาเสียงเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยได้เลยนะฮะช่างเบาเสียงผ่าน control พวงมาลัยให้ดูอยู่นะครับนี่ฮะ นี่ครับ ภาพมีการปรับแสงนะครับนี่ฮะ
ด้วยระบบช่วงล่าง Super Suspension ใน
อัตโนมัติเลยนะครับ
Hilux Revo ใหม่
นี่ฮะ สวยๆแบบนี้ฮะ ลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะฮะการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นใน Toyota นะฮะไม่ว่าจะเป็น Vigo แล้วก็ Fortuner นะฮะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ
ดาวน์โหลดแอป Shopee วันนี้
สอบถามเข้ามาได้ครับ
รับสิทธิ์เลือกซื้อสินค้าได้ในราคา 0บาท
นี่ฮะ เบาเสียงให้ดูหน่อยฮะช่าง
ย้ำ
เนี่ยเบาเสียงได้นะครับโอเคก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะสำหรับคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ